ไปละเจ้า แล้วจะหมานก่อเนาะวันนี้เนาะเจ้าเนาะ เจ้า วันนี้ก็จะมาใจ๊ป๋าเจ้า หัวอาหารสูตรผีบอกเปิ้นนั่นน่ะเจ้า มาลุ้นกั๋นเนาะว่ามันจะได้ก่อบ่ได้นะวันนี้นะ แต่ว่าใส่กี่หลัง แปดก่อ จ๋ำบ่ได้ มีก่อเนาะ น้ำแห้งนัก น้ำแห้งหลายแก่ แทน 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 ยก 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 เออ ดิ้นดุบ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  กุ้งก่อ กุ้งก่อป๋า ป๋านักเนาะ มา มา กุ้งก็มี
นิดหน่อย
นั่นมากะ เทแล้วก็ดึงนะ ดึงตูดเลย
กุ้งหายไปไสเบิดวะ
มีแล้วดอกกุ้งปีนี้
ปกติมันบ่ทันฮ้อนบ่ หรือว่าจั่งใด
โอ้ บ่ใจ้ดอก ปีแล้วกุ้งนัก
นี่ก็มีอยู่
ก้อนหนึ่งหล่นโคโล เฮ้ย หลังแรกเจ้า
ใส่ต่อ
ใส่ต่ออีก
เอามันกุ้มด้วย มาแล้ว
ใส่ต่ออีก ขว้างไปก็ลึกไปได้บ่ ดึงไปหน้อยเนาะ อันเจียกนี่นะ หลังแรกแล้วไปละ
ป๋าน้อยหลาย
ป๋าหลายปีนี้ กุ้งบ่ค่อยมี <laughs> หลังตี้สอง <laughs> ข้าได้กุ้งไปกิ๋นกับอันเซียวไปเสียแล้ว ก็หันว่าเจียกอยู่หน้านะ เอา เอา โอ้ เอามา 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 บ่คือ
สูบมันก็ได้
เปิ้นว่าเปิ้นคนหมานอยู่ว่า
หมานอยู่นะ เห็นบ่ นิดหน่อย
อ๋อ หลังนี้สิได้กุ้งอยู่นี่
บ่ทันออก กุ้งบ่ทันนี่นี่วะ ว่า ข้าวก็ใส่แล้ว คือบ่ได้ ลองอย่างอื่นไปเนาะ ในนั้นยูทูบเขาบ่เห็นใส่ข้าวเลย บ่มีเลยข้าวอะ
ไปดำน้ำ <laughs> อ่ะ หลังตี้สาม
หมกนึ่งนี่นี่
ฮะ ได้หมกอะ นี่ นี่
คันกุ้งเข้ามันเข้าตั้งแต่หลังแรกแล้ว
อู้ มีแต่ปลาครับ
ปลาเลย
ปลาซิว โอ้ ไหม้ ไหม้ เอาไหม้มาตวย เออ ผ่อหอยเนาะเจ้า นี่แหละ นี่แหละ เป๋นยังไง
ทุกเที่ยบ่มีพลาดแล้ว
เสร็จแล้วก็ใส่ต่ออีก <laughs> หากิ๋นง่ายแหละ เอ้ย เอ้ย กี่หลังก็
ไปวางไว้นี่
สาม
สี่แล้วมั้ง สามสี่แล้ว
จัก
นี่จากหลังมัน มันใส่จากหลังมันนี่
หมานก็ท่อหลังนี่ ได้อยู่ บ่หลาย
คือได้วะ
มันออก เอ้ย หัวหูนี่เนาะ เออ
เออ ก็มันเป๋นจังซี่ตี้นั่นน่ะ เอา แม่น
โอ้ มันก็
เอาโน้ตใส่ขึ้น
เอา ก็จะเอาใส่กะ
ฮะ เอาครึ่งกิโลแล้วมาบด บดแล้วมาผสมข้าว
นี่กันเนาะ โอ้ หลังนี่ อ่ะ ดึง มันกำ
เออ คุณ
กุ้ง โอ้ ไป มัดคือเก่า มัดขึ้นไป ปลา ปลาสดๆ ร้อนๆ เลย ดิ้นดะดะ ต่อ
กุ้งนี่พอมีกี่ตัว
ช่วยปลาเขามีหมดกะเจ้านาย
โอ้ย เถาะ
เออ
เหนียวเตะมันขึ้นแล้ว
แต่ต้องใส่หมู่นี่ก่อนนะ กุ้งหลายดิ หลังนี่ หลังนี่กุ้งนัก หลังนี่กุ้งนัก ไอ้ปุ้นเคยมีบ่ มันเคยอยู่บ่ กุ้ง
อยู่ทั่วทีปอะเนาะ
หลังนี่กุ้งหลายอยู่
คือบ่
นะครับ ทันจะกำ เกิกมากนั่นน่ะ
เอ้ย
เย้ย
โอ้ย กำนะ
ซอย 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 มันอยู่ในไหน ไหนนี่แน่
จะใส่ตัวเนาะ งึดหลาย ใส่น้ำใส่นั่นน่ะ
สูงสูง ยกสูงสูง พอหอยเนาะ นี่แน่ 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 นี่ แม่นหมดนี่ นี่ เอ๊ะ สิแกัดน้อยๆ นะนี่นะ นี่ นี่ ถ้าจะหากินนะมันยากเจ้า นี่นะ หอยจูบนะ แต่วันนี้สุพรรณไม่กิน <laughs> ไว้จะไปไว้ที่การ นี่ เห็นมั้ยนี่ นี่ก็แม่น นี่ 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 เนาะ หอยจุ๊บนะเจ้า หอยจุ๊บก็มี หอยจุ๊บก็มี หอยจุ๊บก็มีนะเจ้านี่ นี่ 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 หอยจุ๊บทั้งนั้นเลยเนี่ยเจ้า สุพรรณไม่เอานะคะ ไม่เอาหอยจุ๊บวันนี้ไม่เอา หลังสุดท้ายแล้ววะ หลังสุดท้ายได้กิ่งไม้ หลังสุดท้ายแล้วเจ้า เอามาลุ้นกั๋นจะได้หลายก็ เออ มัน เอา ปื๊ด
อันนี้หลายกว่าหมู่
เต้า มักนั่น พอปี้น้อง ปี้น้อง ได้ยังนี่ ตะพาบน้ำ
เฮ้ย แม่นบ่
เออ มันเข้าไปได้ยังไงนี่ นะ ว้า ตะพาบน้ำเข้าบ่ได้ได
เต่าเต่า เต่า
เต่าตะพาบน้ำ
อิหยังตะพาบน้ำหยังวะ
ตะพาบน้ำ
เต่า
ตี้เขากิ๋นนั่น
เต่า
เออ
ตะพาบน้ำมันแบนกว่านี้ นี่เต่า เดี๋ยวเต่าเกาหลี
เออ
คักบ่ เคยเห็นบ่เต่าเกาหลีนี่แหละ
ตะพาบน้ำก็ได้ เอ้า
จะออกจั่งใดบัดนี้ บ่มีนั่นน่ะ
ก็หั้นว่านะ เออ มีแผวตะพาบน้ำเว้ย
เต่า
เข้าบ่ได้จะได้นั่น
เอาละ เฮามาลุ้นนำกันนะครับ มันสิมีตัวใดแน่ เออ ปล่อยมัน
ตะพาบน้ำ
เอ้ย
แมงนี่มัว กิ๋นกุ้งกิ๋นป๋า อันนี้ก็รู้
ดองคือคุ้มพอ
ไม่ได้บอกไม่ได้
เป็นนั่นเนาะ อิหยังเนาะ เด้อ แม่ ระวังมือ ระวังมือ โอ้ อันนี้สิเข้ายาก หัวมันจรกจรกอยู่นะ
ปากมัน อ้าปากมัน
ระวัง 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 ระวังเลย เบิ่งเอา เบิ่งเอา
ตะพาบน้ำ
มีตัวใดแน่
มันมีตัวใดแน่อีก
บ่เคยพ้อเด้นี่ นี่มาอยู่นี่ก็มันพ้อแล้วนี่
เออ จะโดน
ตกใจเบิด
ไอ้มือ
อย่าหวังมือมัน โอ้ย
เดี๋ยว
กัดบ่ปล่อย สิบอกให้
มีเลขหยังของเด้ ฮะ นี่
เหนียวแตกเลย
เอาไป เอาอยู่นี่ เอาไว้นี่
ปล่อยก็ลงเลยแหละ
แล้วก็ปล่อยมันก็ จะปล่อยไปเลย
ปล่อยตัว
ปล่อย ปล่อย เราไป เอ้ย เอาไปเลย ฮะ เดินไปก่ะ น่ะ เดินไป
ไป ไปแล้ว
เดินไปเด้อ เออ ลงน้ำต่อไปเลย ไป ไป เอ้ย <laughs> ไปอย่างแล้วเลย <laughs> ไปหมดละ เฮ้ย เอาเลย
เต่าเกาหลี
ตะพาบน้ำ
นี่ตะพาบน้ำ
ตะพาบน้ำ มัน โอ้ ผ่อหอยกั๋นนี่เลย เออ นี่ นี่ลูกมันเจ้า มันก่ำลังวางลูกมันเนาะ วันนั้นสุพรรณเอาไปแก๋ง มีตั๋วลูกมันเจ้า สุพรรณก็เลยบอกกิ๋นนะเจ้า นี่ลูกมันตึงนั้นนี่ กั๋นยังไงเลย หอย
เก็บ ห่างพอดี
ตะพาบน้ำเข้า เดี๋ยวเจ้า เออ
ขึ้นไป
ไปละเจ้า ได้ป๋าละ กลับบ้านกั๋นนี่ เดี๋ยวก็จะไปใส่หัวอาหารต่อเจ้า
ไปบ่มีประโยชน์
นะ ได้ละ กลับบ้านละ ได้ละกับข้าววันนี้ ไม่ต้องได้ซื้อแล้วนะเจ้า กิ๋นป๋าน้อยป๋าอ่อนไปละเจ้าเนาะ ขอบคุณตี้เข้ามาติดต๋ามรับชมเน่อ วันนี้ก็ปอได้คบได้กิ๋นเจ้า อ่ะ ไปละเจ้าเนาะ กลับบ้านแล้ว ใส่หัวอาหารต่อ <laughs>